بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ ช่วงเวลาดีๆกับรายการวิเคราะห์ประวัติศาสตร์นะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเรากำลังพูดในเรื่องของนบีอาดัมที่ถูกสร้าง คำว่าอาดัมเนี่ยในภาษาอาหรับเนี่ยแปลได้สองอย่างครับ อาดัมเนี่ยแปลว่ามนุษยชาติก็ได้ เพราะว่านบีอาดัมถูกสร้างเป็นมนุษย์คนแรกก็ถูกเรียกความหมายว่ามนุษยชาติได้บางครั้งเนี่ย ในภาษาอาหรับจะใช้คำว่าอาดามียูนนั่นหมายถึงมนุษย์ทั้งหลาย หรือใช้เป็นตัวแทนว่าแห่งมนุษย์ ไม่ใช้คำว่าอินซานใช้คำว่าอาดัมอีกความหมายหนึ่งครับคือ แปลว่า หน้าแผ่นดินเพราะนบีอาดัมอะลัยฮิสซอลาตุวัสสลามเนี่ยถูกสร้างมาจากแผ่นดินที่อยู่ในโลกนี้ครับก็เลยถูกเรียกว่าอาดัมหรือว่าอีกคำหนึ่งเรียกว่าอาดีมนะครับเช่นเดียวกันครับ กระบวนการการสร้างของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีอาดัมเนี่ยถูกสร้างที่ต่างจากพวกเรา เรานี่คือออกมาจาก พ่อคนหนึ่งแล้วก็แม่คนหนึ่ง ซึ่งไม่เหมือนกับนบีอาดัมอะลัยฮิสซอลาตุวัสสลามที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงเป่าดวงวิญญาณด้วยกับตัวของพระองค์นะครับทรงสร้างนบีอาดัมด้วยกับตัวของพระองค์เองเลยนะครับซึ่งต่างกัน การต่างกันตรงนี้มีข้อมีข้อสังเกตนิดนึงครับ เรื่องราวของการสร้างกับเรากระบวนการสร้างเนี่ยไม่เหมือนกันท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเคยพูดถึงกระบวนการสร้างเราไว้ที่เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปียุจมะอุคอลกุฮูฟีบัตนิอุมมิฮิอัรบะอีนเยามันนุตฟะอัลลอฮฺซุบฮานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบอกว่า ในครรภ์มารดาเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีไม่มีวิทยาศาสตร์ไม่มีเครื่องมือแพทย์บอกว่าในครรภ์มารดาเนี่ยมีกระบวนการสร้าง อยู่ ขั้นตอนว่าสี่สิบวันแรกอ่ะเป็นน้ำอสุจิ พอหลังจากนั้นหลังจากนั้นอีกสี่สิบวันเนี่ยเป็นเหมือนสิ่งที่ แขวนเอาไว้ในช่องในในในมดลูก หลังจากนั้นอีกสี่สิบวันเนี่ยเป็นเหมือนสิ่งที่ถูกเคี้ยวมันค่อยๆขยายตัวเป็นเหมือนสิ่งที่ถูกเคี้ยว มุดดกอสิ่งที่ถูกเคี้ยวเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ไปวิจัยและไปค้นพบเจอในปัจจุบันนี้ว่า กระบวนการที่เด็กเนี่ยเติบโตในครรภ์มารดาเนี่ยเป็นเหมือนกับที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์แต่บอกเอาไว้เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีตรงเป๊ะๆเลย บอกว่าเป็นน้ำอสุจินักวิทยาศาสตร์ก็ ก็มาศึกษาดูว่าเป็นน้ำอสุจิจริงๆในสี่สิบวันแรกตอนที่น้ำอสุจิเข้าไปผสมพันธุ์กับรังไข่นะฮะก็เป็นน้ำอสุจิอยู่จนกระทั่งหลังจากนั้นสี่สิบวันเนี่ยเป็นเหมือนสิ่งที่แขวนเอาไว้ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่แขวนเอาไว้จริงๆในเพดานปากมดลูกนะครับเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นมันก็ขยายตัวเหมือนสิ่งที่ถูกเคี้ยวซึ่งมีกระดูกสันหลังเนี่ยขึ้นในช่วงหลังจากนั้นนะครับมีกระดูกสันหลังเนี่ยขึ้นเหมือนกับว่าเรา กัดหมากฝรั่งอ่ะแล้วก็มีรอยเคี้ยวอ่ะอย่างนั้นเลยเหมือนอย่างนั้นเลยนะครับคือนั่นคือกระบวนการสร้างกระบวนการเจริญเติบโตของยุคของเราซึ่งต่างจากนบีอาดัมนบีอาดัมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างแล้วก็กล่าวว่ากุนฟยากูลจงเป็นมันก็เป็น แล้วก็ คือไม่ได้มีกระบวนการสร้างเหมือนกับเรามันก็มีประเด็นของนักวิชาการว่าอย่างพวกเราเนี่ย มันมีคำถามว่าสามารถที่จะหลั่งอสุจิเนี่ย ภายนอกได้ไหมเป็นการฆ่าชีวิตหนึ่งหรือเปล่า เวลาที่เรามีเพศสัมพันธ์เพศสัมพันธ์กับภรรยาของเราแล้วเราก็หลั่งอสุจิออกมาเนี่ยซึ่งหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าเป็นการฆ่าชีวิตหนึ่ง หรือมีการอนุญาตให้มีการทำแท้งได้ไหมผู้หญิงเนี่ย ในในในเรื่องราวในประเด็นปัญหาเนี่ยมันไปเกี่ยวโยงกับกระบวนการสร้างทั้งสิ้นนักวิชาการศาสนาก็ได้อ้างอิงถึงระบบการสร้างหรือระบบการเจริญเติบโตของมนุษย์ที่อยู่ในครรภ์มารดา ระบบการเจริญเติบโตของมนุษย์ที่อยู่ในครรภ์มารดาที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าสี่สิบวันแรกเนี่ยเป็นน้ำอสุจิสี่สิบวันที่สองเนี่ยเป็นเหมือนก้อนเลือดที่แขวนเอาไว้สี่สิบวันที่สามเนี่ยเป็นเหมือนสิ่งที่ถูกเคี้ยวหลังจากนั้นในวันที่หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสั่งให้มลาอิกะฮ์ นำดวงวิญญาณเนี่ยไปใส่ไว้ในในในเด็กที่อยู่ในครรภ์มารดาหนึ่งร้อยสี่สิบวันเอ่อในช่วงหนึ่งร้อยยี่สิบวัน นักวิทยาศาสตร์ก็ไปพบเจอว่าเด็กเนี่ยเริ่มหายใจหลังจากหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วจริงๆมีการกระตุกหรือว่ามีการขยับเขยื้อน ในตัวเด็กที่ที่อยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันจริงๆก็เป็นเหตุหนึ่งที่นักวิชาการเนี่ยได้บอกว่าถ้าหากว่ามีการทำแท้งหรือมีการที่จะหลั่งอสุจิก่อนที่จะปฏิสนธิ นั้นถือว่าอนุญาตให้กระทำได้เพราะว่า มันยังไม่ถึง ยังไม่ถึงคราวที่ชีวิตหนึ่งจะเป็นชีวิตจริงๆก่อนที่ดวงวิญญาณเนี่ยจะถูกเป่าเข้าไป เพราะดูเพราะร่างกายที่ยังไม่เป็นชีวิตนั่นคือร่างกายที่ไร้ซึ่งดวงวิญญาณเคยมีคำถามนะครับซอฮาบะห์เคยถามกันเองว่าการหลั่งอสุจิภายนอกเนี่ยถือว่าใช้ได้ไหมถือว่าเป็นบาปไหมถือว่าเป็นการฆ่าชีวิตไหมซึ่งมีซอฮาบะห์คนหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นท่านอาลีหรือเปล่านะครับได้มาบอกว่า ถ้าเกิดการหลั่งข้างนอกเนี่ยไม่ถือว่าเป็นการฆ่าชีวิตเพราะการการที่มนุษย์คนหนึ่งจะมีชีวิตนะนะจะต้องผ่านกระบวนการทั้งเจ็ดกระบวนการด้วยกันซึ่งถูกเล่าไว้ในอัลกุรอานในซูเราะห์ อ่าสุเราะห์ สุเราะห์ฮัจญ์นะครับอินชาอัลลอฮ์ถ้าหากว่าจำไม่ผิดนะครับซึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะบอกเลยว่า หลังจากน้ำอสุจิเป็นก้อนเลือดหลังจากก้อนเลือดเป็นเป็นมุตโตะหลังจากนั้นก็มีเนื้อหนังขึ้นมาจนกระทั่ง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป่าดวงวิญญาณไปถ้าไม่ผ่านกระบวนการนั้นทั้งหมดถือว่าไม่สมบูรณ์กระบวนการนั้นทั้งหมดถือว่ามนุษย์ยังไม่มีชีวิตการหลั่งอสุจิข้างนอกถือว่าอนุญาตให้กระทำได้ นะครับก็มีทัศนะนักวิชาการมากมายอันนี้เราก็ต้องไปดูในประเด็นของฟิกอีกทีหนึ่งแต่สิ่งที่ผมจะนำเสนอก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้สร้าง มนุษย์คนแรกซึ่งไม่เหมือนกับมนุษย์อย่างที่พวกเราเป็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างนบีอาดัมโดยผ่านกระบวนการทั้งหมดเลยเป็นความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สร้างนบีอาดัมโดยปราศจากพ่อปราศจากแม่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมนุษย์เนี่ยนะเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นข้อพิสูจน์เพื่อที่จะให้เราเนี่ยมาพิสูจน์ มนุษย์ที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่นบีอาดัมอัลลอฮฺสร้างได้ มนุษย์ที่ ไม่มีพ่อแต่มีแม่นบีอีซาอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างได้ มนุษย์ที่มีทั้งพ่อมีทั้งแม่ก็พวกเราเนี่ยแหละ มนุษย์ที่มีพ่อแต่ไม่มีแม่ ก็คือพระนางฮาวะหลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างนบีอาดัมมาเนี่ยได้เอาส่วนหนึ่งของนบีอาดัมมาสร้างพระนางฮาวะเดี๋ยวเราจะได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในก่อนยุคของเราเนี่ยยุคที่วิทยาศาสตร์ไม่มีแต่บรรดาซอฮาบะห์หรือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงสิ่งดังกล่าวนี้ในขณะที่ผู้คนเนี่ยงงว่ามนุษย์เนี่ยถูกสร้างมาจากอะไรมนุษย์อยู่ส่วนไหนของแม่หรือตอนนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยคิดว่ามนุษย์เนี่ยไม่ได้มาจากทางพ่อหรอกมาจากทางแม่อย่างเดียวออกมาจากทางแม่ออกมาจากตรงไหนก็ไม่รู้จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยพวกเราก็เข้าใจว่าเราเนี่ยนะ ผลิตเชื้ออสุจิทางลูกอัณฑะ แต่จริงๆในอัลกุรอานเนี่ยบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เชื้ออัณฑะเนี่ย คำว่าอสุจินะครับมาจากไขสันหลังของมนุษย์ถูกกลั่นมาจากไขสันหลังของมนุษย์เพศชายแล้วก็เพศหญิงเนี่ยแล้วก็มาผสมกันจนเป็นเป็นมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์ก็เข้าไปค้นพบเจอจริงๆว่าสารต่างๆหรือว่าการที่อสุจิจะมาเป็นตัวได้ไม่ใช่ที่อัณฑะอัณฑะเป็นแค่สิ่งที่เก็บกับ กักเก็บเอาไว้เท่านั้นเองนะครับรอที่จะออกมาจากอวัยวะเพศเท่านั้นเอง แท้ที่จริงแล้วอสุจิเนี่ยมาจากไขสันหลังจริงๆมาจากไขสันหลังของมนุษย์จริงๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงสิ่งดังกล่าวนี้แล้วก็ได้สันทับต่อมนุษย์ด้วยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เปิดโปงเปิดเผยถึงการเจริญเติบโตของเด็กเปิดเผยถึงนบีอาดัมอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามที่ถูกสร้างคนแรก แล้วก็ได้มาสันทับกับพวกเราว่าอย่าลืมตัว จงอย่าลืมตัวว่าเราเนี่ยเคยมาจากไหนจงอย่าลืมว่าเราเนี่ยเคยเป็นใครมาก่อนจงอย่าลืมว่าเราไม่เคยถูกเป็นอะไรเลยหลังจากก่อนที่เราจะมามาชีวิตบนโลกเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานว่าคุลิกอลอิน อ่าอะไรครับกูติลันอินซานุมาอักฟะรอมินอัยชัยอินคอละกอมินนุตฟะตินคอละกอฮูฟะกัดดะรอ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่ามนุษย์เนี่ยน่าถูกฆ่าเสียยิ่งกระไร เพราะมนุษย์เนี่ยนะ เวลาออกมาใช้ชีวิตบนโลกเนี่ยก็จะปฏิเสธอัลลอฮ์ โอหังมีนิสัยชอบโอ้อวดมีนิสัยชอบดูถูกคนอื่นเขามีนิสัยคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ดีที่สุดในแผ่นดินเป็นผู้ที่มีอำนาจที่สุดในแผ่นดินนี่คือนิสัยของมนุษย์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงอายะกุรอานเนี่ยกูติลันอินซานุมาอักฟะเราะห์มนุษย์เนี่ยน่าถูกฆ่ามีนิสัยแบบเนี้ยน่าถูกฆ่าให้ตายเสีย มินอัยชัยอินคอละกอจากอะไรล่ะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมัน มินนุตฟะตินคอละกอฮูฟะกัดดะเราะห์จากน้ำอสุจิเท่านั้นเองพวกเราทุกคนมนุษย์ทุกคนที่อยู่บนหน้าแผ่นดินเป็นน้ำอสุจิก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลย มีใครหรือออกมาจาก ออกมาจากหินแล้วก็มาแสดงความยิ่งใหญ่ไม่มีมีใครออกมาจากทะเลแล้วก็มาแสดงความยิ่งใหญ่ไม่มีทุกคนมนุษย์ทุกคนมนุษย์ทุกคนที่ขึ้นชื่อว่ามนุษย์ถูกสร้างออกมาเนี่ยมาจากอสุจิเท่านั้นเอง นักตัฟซีรนักอธิบายกุรอานบอกว่าทำไมมนุษย์ที่ออกมาจากทวารถึงสองครั้ง ถึงปฏิเสธต่อผู้สร้างขนาดนี้ มนุษย์ถูกสร้าง ออกมาจากทวารสองครั้งทวารแรกออกมาจากพ่ออีกทวารหนึ่งก็คือออกมาจากแม่ ทำไมเมื่อเติบโตมาถึงได้ลืมความเป็นมนุษย์ ไม่สังเกตดูตัวเราเองหรือว่าเราก็ต้องตายมนุษย์ทุกคนจะต้องตายชีวิตจะต้องหายไปและหลังจากนั้นเราจะต้องกลับไปหาใครเราเริ่มมาจากที่ใดแล้วเรากำลังจะไปที่ใด และสิ่งที่จะมาพิสูจน์ดังกล่าวนี้ก็คือเรื่องราวของอิสลามบอกไว้ทั้งหมดเลยก่อนที่เราจะเกิดมาบอกไว้ทั้งหมดตั้งแต่นบีอาดัมอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามมนุษย์คนแรกบอกไว้แล้วก็บอกหลังจากที่เราจะตายไปจะต้องพบเจอกับอะไรและตอนนี้เรากำลัง เย่อหยิ่งยะโสโอหังโดยที่เราไม่เคารพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไม่เคารพต่อผู้สร้างที่แท้จริง เราไม่เคารพต่อผู้สร้างที่แท้จริงนี่เป็นปัญหาครับ ถ้าหากว่าเราศึกษาประวัติศาสตร์นะเราจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราก็จะกลัว นะครับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างนบีอาดัมเสร็จแล้วเนี่ยอิบลิสที่เป็นจินนะนะถูกสร้างมาจากไฟเนี่ยก็ได้เข้ามาเห็นนบีอาดัม และมันก็ได้เอาขามันเนี่ยเขี่ยนบีอาดัมในสายรายงานหนึ่งในในหนังสือตัฟซีรของตับรีนะครับอิบนุชะรีรได้รายงานได้รายงานว่า อิบลิสเนี่ยได้เอาขาเนี่ยเขี่ยนบีอาดัมเขี่ยเขี่ยเขี่ยแล้วก็มีเสียงเกิดขึ้นนี่ก็เป็นเหตุหนึ่งนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ได้ ลงอายะกุรอานว่าวะละกอดคอละกอนัลอินซานะมินซันซาลิมมินฮะมะอิมมัสนูนแล้วก็มีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้บอกอีกนะครับว่ามินซันซาลินกัลฟะคอรมีเสียงคือ มนุษย์เนี่ยถูกสร้างมาจากดินใช่ไหมเหมือนกับดินหม้อดินหม้อเวลาหม้อดินนะครับเวลา ปั้นดินขึ้นมาจะมีเสียงดินกระทบกันอย่างเงี้ย เช่นเดียวกันนะครับพออิบลิสไปขยับมันเนี่ย ก็มีเสียงแล้วอิบลิสก็รู้สึกกลัวมาลาอิกะฮ์เห็นเนี่ยก็แปลกใจมามาลาอิกะฮ์เห็นก็กลัวเหมือนกันกลัวนบีอาดัมกลัวสิ่งที่ถูกสร้างสิ่งนี้ที่ยังไร้ซึ่งดวงวิญญาณกลัว อิบลิสเนี่ยกลัวมากกว่าแล้วก็อิจฉาริษยาด้วยนอกเหนือจากความกลัวเนี่ยมีความอิจฉาริษยามีการรังเกียจต่อนบีอาดัมเลยตอนนั้นนะครับ มันเนี่ยได้เข้าไปในทางทวารของนบีอาดัมแล้วก็ออกมาทางปากแล้วก็ได้เข้าไปทางปากแล้วก็ออกมาจากทางทวารของนบีอาดัมเสร็จแล้วมันก็พูดว่าเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอำนาจไม่มีความสามารถไม่มีอะไรทั้งสิ้นคือมันเข้าไปดูนะฮะไม่มีอะไรเลยมนุษย์มีความบกพร่องมันดูแล้วว่าระบบการ อาหารเนี่ยที่ที่เกิดขึ้นในท้องมนุษย์เนี่ยมีความบกพร่อง มนุษย์จะต้องกินจะต้องดื่มมีความบกพร่องแล้วอิบลิสก็ได้พูดกับตัวมันเองว่ามันเนี่ยจะทำลายลูกหลานของนบีอาดัมมันพูดกับในใจนะฮะแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้ถึงความคิดของอิบลิสและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ กำหนดสถานการณ์หนึ่ง เพื่อมายืนยันถึงความหยิ่งยโสโอหังของอิบลิสนะครับหลังจากนี้ หลังจากที่นบีอาดัมเนี่ยอยู่บนบนบนสวรรค์เนี่ยสี่สิบปีแล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้เป่าดวงวิญญาณเป่าดวงวิญญาณเข้าไปหานบีอาดัมอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามนะครับ พอพอเป่าดวงวิญญาณเข้าไปนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้สั่ง ได้สั่งให้มาลาอิกะฮ์เนี่ยสุญูดต่อนบีอาดัมแต่อิบลิสเนี่ยไม่สุญูดเรื่องราวเดี๋ยวจะเล่าอีกทีนึงนะครับในอายะกุรอานเนี่ยผมจะให้พี่น้องเนี่ยมาดูตามอายะกุรอานเลยพออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป่านบีอาดัมเข้าไปนะ เป่าดวงวิญญาณเข้าไปหานบีอาดัมเนี่ยนบีอาดัมดวงวิญญาณเนี่ยเข้าไปตั้งเข้าไปที่หัว พอเข้าไปที่ตาเนี่ยนบีอาดัมก็ลืมตาพอเข้าไปที่จมูกนบีก็หายใจพอเข้าไปที่ปากนบีก็นบีอาดัมก็รู้สึกอยากจะรับประทานอาหาร จนกระทั่งดวงวิญญาณเนี่ยยังไม่สิ้นไปที่เท้าเลยนะครับนบีอาดัมก็ลุก ช่วงบนน่ะลุกขึ้นมาเลยเพื่อที่จะไปกินอาหารที่อยู่ข้างหน้าและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กล่าวว่าเนี่ยมนุษย์ถูกสร้างมาให้มีลักษณะที่รีบเร่ง พอถูกสร้างมามีลักษณะที่รีบเร่งแล้วนบีอาดัมก็กินอาหารพอกินอาหารเสร็จแล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ก็ได้ใช้ให้นบีอาดัมเนี่ยไปหาบรรดามาลาอิกะฮ์ พอไปหามาลาอิกะฮ์เนี่ยนบีอาดัมให้มาลาอิกะฮ์เนี่ยให้สลามกับนบีอาดัมและนบีอาดัมก็รับสลามต่อมาลาอิกะฮ์และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่า นี่คือ การทักทายของพวกของบรรดาลูกหลานของเจ้า รู้ไหมครับพี่น้องว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เนี่ย การทักทายที่พวกเราทักทายกันเนี่ยเป็นอิบาดะห์อิบาดะห์คือการสักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการแสดงตัวเป็นบ่าวเนี่ยสิ่งดังเป็นอิบาดะห์โบราณที่สุดเลยเป็นอิบาดะห์ที่มาตั้งแต่ตอนยุคสมัยของนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาตุวัสสลาม และเชื่อไหมครับหากว่าเราเรียกร้องให้คนรู้จัก การให้สลามเนี่ยนะการทักทายเนี่ยเราอาจจะทำให้คนทั้งโลกเนี่ยยอมรับอิสลามก็เป็นได้ พี่น้องลองสังเกตการทักทายของของคนต่างศาสนาอย่างคนคนพุทธนะครับก็มีการสวัสดีสวัสดีแปลว่าอะไร เป็นการอวยพรกันเป็นการอวยพรกันนะครับ การ อย่างคนญี่ปุ่นเนี่ยโอไฮโออะไรนะฮะ มีการให้ มีคนคนอเมริกาเนี่ยก็ hello คนอินเดียก็ทักทายตามภาษาคนอินเดียไป แต่การทักทายทั้งมวลเลยนะครับมาดูการทักทายของอิสลาม อิสลามเนี่ยให้ทักทายกันด้วยกับคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ความหมายที่พวกเราทราบกันดีว่าความสันติเป็นดุอาเป็นการขอจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความสันติ ความเมตตา ความจำเริญของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาของผู้สร้างอะนะผู้สร้างทั้งมวลเลยอะได้ประสบแด่ท่าน และคนที่รับสลามเนี่ยก็จะบอกว่าวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ความสันติความจำเริญความเมตตาเนี่ยก็ประสบแด่ท่านเช่นเดียวกันอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรเราได้รับดุอากันและกันอยู่ตลอดด้วยกับการทักทายการทักทายมีความสำคัญจนกระทั่งซอฮาบะห์เนี่ยให้ความสำคัญกับการทักทายมากเจอหน้าเนี่ยทักทายตลอดเลยเจอหน้าเนี่ยทักทายตลอดเลยอินชาอัลลอฮ์เราจะมาคุยเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนิดหน่อยนะครับเพื่อเป็นความรู้ของเราเพราะว่าตอนนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับอะกูลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนวะลิกุลิดัมฟะอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ